สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เรามาทำผัดพริกแกงถั่วใส่หมูสามชั้นกินครับ ถั่วสีสวยสดน่าทานกรอบเด้ง หมูนุ่มๆ เริ่มจากหมูสามชั้นครับ ผมใช้หมูสามชั้นที่เขาหั่นไว้เป็นริ้วๆแบบนี้นะครับ ซื้อมาจากตลาด จากนั้นมาหั่นเป็นชิ้นขนาดพอดีคำครับ อย่าหนาเกินครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะสุกยากทานไม่อร่อยครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วถั่วฝักยาวเราจะหั่นยาวราวๆหนึ่งนิ้วโดยประมาณนะครับ จะได้ทานได้ง่ายหรือว่าเกือบๆหนึ่งนิ้วนะครับ ตัวถั่วฝักยาวเดี๋ยวเราจะนำไปลวกก่อนครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นใบมะกรูด วันนี้ผมจะซอยเป็นชิ้นใหญ่ๆนะครับ เพราะว่าสามารถตักออกได้ง่ายในกรณีใครไม่ทานใบมะกรูดครับ ใครจะฉีกหรือซอยเป็นชิ้นฝอยๆก็ได้ครับ เสร็จแล้วครับตั้งน้ำให้เดือดใส่เกลือลงไปนะครับ จากนั้นก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไปได้เลย เกลือเนี่ยจะมีส่วนช่วยทำให้สีของผักต่างๆนะครับ สดขึ้นและน่าทานครับผม จากนั้นลวกแค่พอสุก ถ้าใครชอบเปื่อยๆลวกนานๆครับ พอลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำมาน็อกในน้ำเย็นครับ จะช่วยคงความสดและสีสัน และเพิ่มความกรอบให้ถั่วเราได้ครับ แบบนี้เลยครับ สีสันจะสดน่าทานมากครับ อันนี้สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มผัดกันเลย ตั้งกระทะ พอร้อนนะครับ ใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไป อัตราส่วนทั้งหมดอยู่ท้ายคลิป เดี๋ยวเพื่อนๆรอดูได้เลยครับ จากนั้นใส่พริกแกงเผ็ดครับ แล้วก็ตามด้วยกะปิเล็กน้อย แต่ถ้าใครโขลกพริกแกงแล้วใส่กะปิไปแล้ว ตรงนี้ไม่ต้องใส่กะปิเพิ่มแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ผัดจนพริกแกงเหลืองหอมก่อนครับ พอเราผัดมาสักครู่เนี่ยพริกแกงเริ่มเหลืองหอมแบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะใส่หมูสามชั้นลงไปผัดได้เลยครับ ในส่วนของหมูสามชั้น ถ้าใครกลัวว่าหนังจะเหนียวครับ สามารถเฉือนเอาหนังออกได้หรือลอกเอาหนังออกได้เช่นกันครับ ผัดมาเรื่อยๆนะครับ รอจนกว่าหมูสามชั้นเริ่มสุกแบบนี้ใส่น้ำสะอาดลงไปเล็กน้อย หรือใครจะใช้น้ำซุปกระดูกก็ได้ครับ จากนั้นปรุงรสชาติได้เลยครับ โดยจะใส่น้ำปลาลงไปครับ ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวครับ น้ำมันหอยครับ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บครับ เสร็จแล้วผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีครับ แล้วก็รอจนกว่าน้ำตาลปี๊บจะละลายดีครับ หมูสุกด้วยนะครับ ตอนนี้เราผัดมาจนทุกอย่างสุกดีแล้วก็ละลายดีเรียบร้อย แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวที่เราลวกเอาไว้ลงไปได้เลยครับ ตามด้วยใบมะกรูดครับ เร่งไฟแรงจัดๆเลยนะครับ แล้วเราจะผัดอีกสักครู่หนึ่งครับ ให้ใบมะกรูดมีกลิ่นหอม เพราะว่าถั่วกับหมูเราผัดไว้จนสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะไม่สุกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หน้าตาจะออกมาแบบนี้เลยครับ ผัดพริกแกงถั่วฝักยาวใส่หมูสามชั้น หมูนุ่มๆหอมอร่อยนะครับ ถั่วกรอบๆเด้งๆ สีสันน่าทานแบบนี้ด้วยเทคนิคง่ายๆ นั่นคือการนำไปลวกก่อน ก่อนลวกให้ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยด้วยนะครับ ลวกในน้ำเดือดๆนะครับใครอยากให้ผมทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับผม วันนี้เดี๋ยวส่วนผสมผมเขียนให้ที่ท้ายคลิปเพื่อนๆสามารถรอดูได้เลยครับ ใครอยากแนะนำเมนูอะไรบอกกันได้ เดี๋ยวผมจะไปหาส่วนผสมและวิธีทำมาแบ่งปันเพื่อนๆครับ วันนี้สวัสดีครับ